นี่ครับเพื่อนๆเช้าวันพุธที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนี่วันนี้ผมเปลี่ยนเป็นข้าวไลท์ครับ อ่าจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวกินเสร็จแล้วไปออกระเบิดพลังกันครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับเมื่อวานมีคนถามมาเยอะครับไปเจอเหยี่ยวแดงที่ไหนวะตัวละสองแสนอ้าวมันก็ไม่ได้เจอทุกวันนะครับ ปีหนึ่งผมเจอมันแค่สามครั้งเองครับ โอเคครับเดี๋ยวลองไปดูกันว่าวันนี้จะเจอไหม วันนี้ครับเพื่อนๆเช้าวันพุธที่หก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเช้านี้คุณออกกำลังกายแล้วหรือยังนะครับเป็นไงบ้างครับเช้านี้ออกกำลังกายแล้วอย่าลืมทานอาหารเช้าด้วยนะครับร่างกายคุณไม่ได้รับสารอาหารมาหลายชั่วโมงแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยววันนี้ไปผจญภัยกันครับผมอยากให้ คนดูมีประสบการณ์ร่วมกับผมครับใครปั่นจักรยานไม่เป็นปั่นคลิปกันได้นะครับ แต่การถือมือถือถ่ายเซลฟี่อย่างนี้ไม่แนะนำนะครับผมจำได้ว่าเส้นมันไม่มีรถครับ นะฮะแล้วก็ขี่ไม่เร็วพร้อมสละยานได้ทุกเมื่อนะครับโอเคครับก็ปลอดภัยปลอดภัยทุกคนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับวันนี้เรา จะเจออะไรกันบ้าง นี่เปลี่ยนเส้นทางบ้างครับเมื่อคืนฝนตกครับ มันก็น่าจะแฉะแล้วบางเส้นอาจจะมีน้ำท่วมท่วมขังครับที่เป็นแฟนหลินหุ้ยน้ำท่วมเป็นช่วงๆครับเราก็หลบมาทางที่น้ำไม่ท่วมดีกว่าครับ ฮะเราเลือกได้ครับชีวิตเราจะไปทางไหนนะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทาง อ่า ปั่นใต้ถนนทางด่วนงามวงวานนะครับทางด่วนศรีรัตน์นะครับ ปั่นจากเส้นงามวงวานไปทะลุถนนสามัคคีนะครับจริงๆเขาจะทำเชื่อมไปที่แจ้งวัฒนะครับแต่ว่าเย็นคืนติดปัญหานิดนึง สั้นๆก็ แต่ก็ปั่นไปได้ยาวๆสบายๆครับเมื่อก่อนผมเคยมาเก็บมากวาดแถวนี้ซะ ดีเลยจน เห็นไรไหม คนจรจัดมานอนครับแล้วทำสกปรกผมก็เลยไม่กวาดแล้ว พอกวาดปุ๊บทิ้งปั๊บ ก่อนเส้นนี้ถ้าตามผมเนี่ยใน Facebook จะเห็นสามปีก่อนเนี่ยผมเก็บแม่งทั้งเส้นเลย เอาไว้เป็นที่ออกกำลังกายของลูกครับตีแบดกับลูกนี่สนุกมากแต่ตอนนี้คนจรจัดนอนเยอะครับ <laughs> มันก็อย่างเงี้ยฮะ ก็เลยหมด หมดกำลังใจไปทำที่อื่นดีกว่าเมื่อก่อนเส้นนี้ที่กวาดถนนก็มียอดมนุษย์นะครับสไปเดอร์แมนนะครับ ปั่นจากชลบุรี นะฮะอ่างเก็บน้ำบางพระมาช่วยกวาดถนนที่นี่เหมือนกัน เดี๋ยวไว้จะหาคลิปเก่าๆลงไว้ใน YouTube ให้แล้วกันครับ เคยลงไว้ครับเยอะแต่ว่าลงใน Facebook ครับเมื่อก่อนยังทำ YouTube ไม่เป็นครับเพิ่งมาทำ เมื่อไม่นานนี้เองนะฮะ สนใจออกกำลังกาย แบบนี้ก็มาปั่นได้นะครับ อันนี้เลอะหน่อยครับแต่ว่า ดีกว่าข้างนอกครับข้างนอกมันมีรถครับ เราก็เลือกได้นะฮะ สังเกตว่าผมปั่นไม่เร็วนะครับ นะฮะและยางรถผมนี่ใหญ่มากใหญ่กว่ามอเตอร์ไซค์หลายคันครับมันก็กินแรงครับแต่ว่ามันปลอดภัยกว่ามันเกาะถนนกว่านะครับ อ่ะ โอเคครับปั่นปลอดภัยแล้วกันนะครับ ผมไปหา ของเทพๆกินดีกว่าเดี๋ยวไปดูน้ำส้มเทพก่อน ครับ ผมป้อมพัฒพลครับสุดหล่อสายแว้นครับเออก็ปั่นจักรยานไปทำงานเหมือนทุกวันนะครับ แต่เส้นทางของผมนี่ผมจะไม่เน้นปั่นถนนนะครับผมจะปั่นหาทางลัดเป็นตอกซอกซอยมากกว่าครับ เพราะว่าถนนมันค่อนข้างอันตรายครับรถมันเยอะแล้วบางทีเขาไม่ค่อยเกรงใจจักรยานนะครับ ก็ อันนี้เป็นสวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ นี่ฮะคนก็ออกกำลังกายเปิดให้ปลดล็อกแล้วนะครับ ก็ การถ่ายเซลฟี่แบบนี้ไม่แนะนำนะครับผมบอกว่ามันอันตรายแต่ผมรับผิดชอบตัวเองได้ผมบอกแค่นี้แล้วกัน อ่าหลายคนอาจจะด่าผมเต็มโซเชียลก็เอาที่สบายใจแล้วกันผมก็มีความสุขกับผมอย่างนี้พร้อมจะสละยานทุกเมื่อเพราะว่าเส้นทางที่ผมถ่ายคลิป ผมมั่นใจว่ามันปลอดภัยสำหรับผมนะแต่คนอื่นผมไม่รู้นะ ผมใช้ยาง สองจุดสอง นิ้ว ใหญ่กว่ามอเตอร์ไซค์หลายคัน นะฮะก็ ซ้อมไปครับรอบขาไป อ่ะ นะฮะเล่นกีฬาทุกประเภทความปลอดภัยมันต้องมาอันดับแรกนะครับ อย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน กดความปลอดภัยอันดับแรกเพราะว่า บางทีมันก็ เจ็บ นะฮะได้ไม่คุ้มเสีย โอเคครับเอาว่าปั่นปลอดภัยครับ เห็นผมขี่จักรยานมือเดียว ถ่ายคลิปถือมือถือถ่ายรูปได้นี่ผมก็ ไม่มีรถตามหลังนะผมก็บอกว่าจริงๆเนี่ย ปีแรกผมขี่จักรยาน ห้าปีแล้วมั้ง ข้าวเป้งไปหน่อยครับ ลงแข่งกีฬารัฐจักรยานเสือภูเขาครับ ไอ้วันซ้อมก็โอ้ยจำโค้งได้เต็มที่เลยสาดสาดซ้ายขวาหน้าหลังโอ้ยใจเย็นพี่ ปรากฏว่าไงไหมฮะ วันซ้อมค่อยซ้อมบอกทางแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น secret วันจริงไม่รู้ใส่ไปเต็มที่ปรากฏเฮ้ยตรงนี้มันไม่เคยมีโค้งนี่หว่าแม่งโค้งหักศอกเป็นแม่น้ำครับผลคืออะไรฮะ ถีบรถกระเด็นไปทางคนไปทางครับ และความซวยมันอยู่ที่ผมครับ ไหล่ด้านขวาผมมันไป ปักเข้ากับตอไม้ครับผลคือ ปวดแขนมาอีกประมาณร่วมปี ก็ไม่เข้าใจบางทียกแขนไม่ขึ้น ไปไปมามามันคืออะไรนะฮะ เอ็นผมขาดสองเส้นครับ ปัจจุบันยังไม่ได้เย็บครับ คือปรึกษาหมอแล้วหมอบอกว่าคุณจะเย็บก็ได้ไม่เย็บก็ได้ นะฮะ ถ้าเอกชนก็เป็นแสนครับ รักษา แต่ทีนี้ หมอก็บอกว่าเฮ้ยเจออย่างนี้มาเยอะแล้วพอดีมันเอ็นเส้นที่มันไม่สำคัญนะฮะเพียงแต่อาจจะทำท่าบางทางที่เหมือนชาวบ้านไม่ได้เพราะแขนมันจะไม่มีแรงยกยกไม่ขึ้น นะฮะ ก็เลยยังปั่นจักรยานต่อครับยังไงกล้ามเนื้อมันก็ต้องให้แข็งแรงไว้ก่อน แต่ผมคิดว่าคงไม่เย็บครับเพราะว่าหมอบอกว่าถ้าเจออย่างนี้มาเยอะแล้ว ถ้าไม่เย็บก็อยู่กันไปจนตายอยู่เป็นเพื่อนกันไปเพียงแต่บางท่าคุณก็อย่าไปฝืนมันเพราะไม่งั้นอาการเจ็บปวดคุณมันจะฝืนกลับมา ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ดีครับมีเพื่อนเป็นความเจ็บปวด <laughs> ก็ยังขี่ได้อยู่ก็จะได้เป็นพึงข้อพึงระวังตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยบางเส้นบางทางไม่ชัวร์เราก็อย่าเสี่ยง อ่ะ เห็นไหม ผมไม่ไปทางรถเด็ดขาด ผมมาทางของผม it's my way ฮะ จริงๆเส้นทางนี้ชอบครับ ถ้าไม่จับมือถือผมจะปั่นเร็วๆแล้วผมโดดบินผมจะบินได้บินได้โอ้มีเนินให้จำเยอะมากเลยนะนี่นิตยาไก่ย่างได้ทรู อ่ะ นั่นแหละฮะ คุยพอประมาณแล้วเดี๋ยวไปเรื่อยๆแล้วกัน เห็นทางแบบนี้กระโดดมันมากนะครับแต่ว่าต้องระวังนะครับอย่าให้มันมีรถคือบางบางเส้นเราเห็นอย่างเงี้ยอันนี้กระโดดได้เนินนี้ก็เราไม่เห็นรถซ้ายและขวา ปั่นมาเต็มที่บิน <laughs> อะไรมา วิ่งแต่ละทีนี่ผมเสียวแวบใหญ่ใครเป็นอะไรมากเลยนะครับรถพยาบาล เส้นนี้คือเส้นเลียบถนนประชาชื่นครับมีด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ด้านนี้กระโดดเนินมันครับแต่ว่าต้องระวังรถทางซอยนะฮะบางซอยเราต้องชะลอความเร็ว ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนี่ ทางเลียบครับ ทางยาวๆไม่ค่อยมีรถเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันผมก็ชอบอย่างเงี้ยแหละครับเดี๋ยวดูกัน กรีนครับ อ่า ก็ยอมรับนะครับข้อไม่ดีของผมคือยกมือถือถ่ายเซลฟี่นะครับไม่ควรทำนะครับแต่ผม มีข้อดีอยู่เยอะครับ <laughs> ข้อไม่ดีคนเราต้องปะปนกันไปครับ ข้อดีของผมคือผมไม่เคยปั่นจักรยานข้ามถนนนะครับผมใช้จูงข้ามตลอดครับยังไงยังไงจูงไว้ก่อนปลอดภัยกว่านะเชื่อผมเชื่อผม อีกฝั่งหนึ่งของถนนประชาชื่นครับจะเป็นทางยาวๆอย่างเงี้ยครับ ไปได้ตลอดครับรถยนต์ไปไม่ได้ครับมอเตอร์ไซค์อาจจะได้บ้างแต่บางเส้นก็ไม่ได้ครับแต่จักรยานไปได้ตลอดครับ ยกข้ามคลองอย่างได้เลยเชื่อผม <laughs> มอธุรกิจบัณฑิตแล้วครับ ตรงนี้ต้องระวังครับ มีรอพอผมให้ไหม ไม่มีเราต้องมองรถซ้ายและขวา ไปตลาดครับหาอะไรกินก่อนเช้านี้ทุกเช้าต้องไปเติมของที่ตลาดตลาดท่าทรายครับเป็นตลาดที่ผมมาประจำก็ยังมั่นใจในความปลอดภัยครับแถวนี้ไม่ค่อยมีคนเป็นโควิดครับถ้าตลาดประชาตลาดบางที่เนี่ยไม่ไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน เป็นครับเยอะครับอันนี้พ่อค้าแม่ค้ารู้จักผมเยอะครับเบอร์โทรผมเบมไม่เพียบ ไม่มีคนหายครับทุกคนยังอยู่ครบครับตลอดเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาไม่มีใครเป็นครับ <laughs> เราก็เลยมั่นใจฉีดวัคซีนกันครบสองเข็มแล้วด้วยผมจะรอเข็มสามครับมาโดน่าเมื่อไหร่ผมจองล็อตแรกไว้แล้วจ่ายเงินด้วย มาเมื่อไหร่ผมก็บูทเข็มสามทันทีโอเคครับปั่นปลอดภัยครับ นอตปาร์คครับนอตปาร์คเป็นไงครับวันไหนฝนตกนะครับตอนกลางคืนตอนเช้ารถจะน้อยครับคนตื่นสาย <laughs> ครับ Morning ครับเช้าวันพุธที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ คุณออกกำลังกายแล้วหรือยังครับเช้านี้ครับ <laughs> อย่าลืมทานอาหารเช้าด้วยนะครับ ร่างกายคุณไม่ได้รับสารอาหารมาหลายชั่วโมงแล้วด้วยความปรารถนาดีจากผมครับพัดพลเจียมพันทองสุดหล่อสายแว้นป้อมพัดพลครับสุดหล่อสายแว้นครับโอเคครับ ปั๊มงานเอ็นนะครับปั่นเป็นเป็นปั่นไม่จำกัดระยะทางทั้งในและต่างประเทศนะครับผมฉีดสองเข็มแล้ว เข็มสามมาโดน่าเมื่อไหร่ มาโดน่ามาเมื่อไหร่ผมก็ฉีดแล้วนานครับเงินจ่ายไปนานแล้ว โอเคปั่นปลอดภัยครับ ถนนเส้นนี้ผมขี่มาตรงกลางเลยครับห้าวขนาดไหนเออ รถไม่มีครับเส้นนี้ คือถ้าคนจะอยู่จะจะมาเส้นนี้นี่ต้องบอกว่ารวยมากๆครับ หลายสิบล้านครับคอนโดที่นี่ ผ่านปลอดภัยครับพี่แข็งแรงแรงครับสวัสดีครับ ครับกลับเข้ามาถนนส่วนบุคคลนะครับของการประปานครหลวงนะครับเพราะว่าข้างใต้เราวางอุโมงค์สูบน้ำขนาดใหญ่นะครับรถวิ่งได้เลยนะฮะ วางมาหลายสิบปีแล้วนะครับ รถเส้นนี้จะเข้าจะออกต้องมีบัตรผ่านครับ พื้นที่ห่วงห้ามครับ <laughs> โอเคครับ หน้าผมนะครับพี่วิทย์นะครับไม่เจอกันนานแล้วนะครับนี่ยังแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับนี่ <laughs> โอเคครับปลอดภัยครับพี่วิทย์ครับ ที่เจอที่คนที่ผมเคารพครับเมื่อก่อนเขาเคยเป็นผู้จัดการที่ธนาคารกรุงไทยนะสาขาการประปานครหลวงที่ผมทำงานอยู่นะครับตอนนี้เกษียณเกษียณหลายปีแล้วครับน่าจะเกือบสิบปีแล้วพี่เขาก็แข็งแรงครับวิ่งออกกำลังกายแถวนี้ครับก็เจอบ้างบางวันคือบางทีมันไม่เจอไงบางทีก็วิ่งมุมอื่น จริงการออกกำลังกายมันก็ดีนะครับ ทำให้เราได้เจอเพื่อนนะฮะเพื่อนที่แบบมีรสนิยมคล้ายๆกันชอบอะไรคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับนั้น มันเป็นทฤษฎีอันหนึ่งครับเรียกว่าแรงดึงดูดนะครับเหมือนคนเก่งย่อมหาคนเก่งนะครับคบคนดีก็ไปในที่ดีๆครับนี่ <laughs> และอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากเลย การทำซ้ำครับ การทำซ้ำมันได้อะไรครับมันจะได้ความเชี่ยวชาญครับ ได้ประสบการณ์ครับ เราก็จะทำได้คล่องนะฮะคล่องแคล่วแล้วก็มีความชำนาญเป็นทฤษฎีที่สองที่ผมชอบ นะฮะ ทฤษฎีแรงดึงดูดอันหนึ่งทฤษฎีการทำซ้ำและทฤษฎีที่สามที่ผมชอบอีกอันหนึ่งครับทฤษฎีสามเหลี่ยมครับการหาค่าเฉลี่ยครับ อ่ะ คุณชอบอะไร คุณเล็งไว้นะฮะถ้าใครเก่งด้านไหนนะครับคุณไปพยายามคบกับเขานะครับสนิทกันนะฮะมันจะหายได้อีกสองคนนะครับและทั้งสามคนจะเป็นค่าเฉลี่ยครับคุณจะได้สิ่งดีๆของเขานะครับโอเคพยายามหาคนดีๆไว้นะครับโอเคครับโดยรักจากใจครับผมมัดพลครับโอ้ยถึงข้างบนแล้วเหรออ่ะเดี๋ยวเราไปต่อไปมนต์ฝั่งนู้นดีกว่าสวยกว่า สวัสดีครับผมป้อมมัดพลนะครับสุดหล่อสาวแว้นนะครับรับงานเอ็นครับปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางทั้งในและต่างประเทศนะครับที่พยายามพูดซ้ำๆบางทีนึกไม่ออกครับจะพูดอะไรดีนะครับคือบางทีพอถ่ายคลิปเป็นเงียบๆเนี่ยบางคนบอกพี่มันเงียบไปผมไม่ชอบเคยมีคนคอมเมนต์ผมมาครับเขาบอกไม่ชอบมันเงียบไปพี่กำลังคุยสนุกเลยเฮ้ยผมคุยสนุกอย่างนั้นเลยเหรอก็ขอบคุณครับ ก็เลยต้องพยายามพูดไม่ให้มันหยุด <laughs> อ่าเดี๋ยวเจอกันข้างหน้าครับ คุณวันนี้ครับเพื่อนๆเช้าวันพุธที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเช้านี้คุณออกกำลังกายแล้วหรือยังนะครับ morning แบบเป็นทางการนะครับแหมวันนี้เมื่อคืนฝนตกหนักไปหน่อยครับบ้านใครน้ำท่วมบ้างครับเอาใจช่วยนะครับ แต่ปีนี้ยัง เสียวๆมีเสียวเยอะครับเมื่อวันเสาร์ที่แล้วก็เสียวบ้านผมอยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาแทบจะพอดีตลิ่งเลย โอ้พอตอนเช้าน้ำมันลงครับโล่งหน่อย เย็นๆน้ำขึ้นครับ ถ้าฝนตกมันก็จะเพิ่มปริมาณน้ำมากขึ้นนะครับก็ช่วยๆครับสู้ๆกันไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันภาพรวมเป็นไงบ้าง นี่ ยังไม่เห็นน้องเหยี่ยวแดงของเรานะครับตัวละสองแสนนะฮะอ่ะไม่เป็นไร นะฮะแต่เมื่อกี้มีนกกินปลานะครับโฉบโฉบปลาติดขาด้วยถ่ายไม่ทันครับ อ่าเราก็เก็บแค่ภาพในความทรงจำแหมถ้าแบบ memory ผมในในสมองผมแงะออกมาเป็นภาพให้เพื่อนได้นะเพื่อนจะเห็นว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมเห็นเฮ้ยมันทำได้ไงเออมันมีเยอะครับวันก่อนก็เห็นงูสองตัวรัดกันอยู่ในน้ำครับ <laughs> อ่ะมาดูครับเช้านี้ผมได้อะไรมาบ้างโอ้โหขอบคุณรัฐบาลครับโครงการคนละครึ่งนะครับนี่อ๋อทุกอย่างคนละครึ่งหมดเลยครับมีน้ำส้มมีหมูทอดนะฮะเราอยู่ได้ยันเที่ยงครับ มีข้าวเหนียวหมูทอด อ่ามีเอ้ยข้าวเหนียวหมูฝอยครับมีข้าวผัดกุ้งอ่ามีขนมเปียกปูนนี่เจ้านนทบุรีเจ้าอร่อยด้วยป้ากล้วยเอามามีน้ำส้มทั้งธรรมดาและเทพแล้วก็มีหมูฝอยไปฝากลูกด้วยใช้คนละครึ่งหมดเลยครับวันนี้ใช้สิทธิ์เต็มแม็กเลยครับนี่โอเค แข็งแรงแรงปลอดภัยไร้ขุยทุกท่านนะครับนั่นศูนย์ราชการครับ อ่า โรงงานกำจัดตะกอนของการประปานครหลวง <laughs> ด้านนั้นสนามกอล์ฟนอตปาร์คนะครับบริษัทโคคาโคล่าอ่า อ่ะ โรงเรียนทุ่งสองห้องครับอันนั้นก็โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะครับอ่า โอเคครับแข็งแรงแข็งแรงปลอดภัยไร้ขุยทุกท่านครับอย่าลืมออกกำลังกายและทานอาหารเช้าด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีจากผมครับภัสร์พลเจียมพันทองสุดหล่อสายแว้นครับสวัสดีครับ เยอะเลย พี่มาแล้วแกล้งนกครับแกล้งนกครับ <laughs> พี่มารถสปอร์ต อย่างเรามีประสบการณ์ครับ เละแค่ไหนเลอะล้างได้ครับแมนพอครับ <laughs> เมื่อกี้จระเข้น้อยเล่นน้ำครับลงไปข้างล่างแล้วครับตัวเงินตัวทองครับตะกรวดครับตัวเบลอเลยเมื่อกี้แช่อยู่ในอ่างน้ำโอ้ยบอกแล้วเนี่ยถ้าเอา สมองผมออกมาได้นะคุณเห็นภาพเจ๋งๆเยอะมากเลยตัวเบลอเลยโอ้พระแม่ธรณีนะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของการประปานครหลวงนะครับนี่ครับลูกพระแม่นะฮะนี่สวยงามขนาดไหนครับยามเช้าวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ส่วนนี้ครับน้อง บี เอ็ม ซี ของผมนี่ที่หล่อยกให้นี่ อ่ะอันนี้อาคารร้อยปีของการประปานครหลวงนะครับนี่เดือนหน้าพฤศจิกายนหกสี่นะครับท่านรองมานิตก็บอกแล้วนะครับ เราจะได้ใช้ที่จอดรถสี่ร้อยห้าสิบคันครับนี่และ เดี๋ยวเร็วๆนี้คงได้ย้ายไปอยู่นะครับแต่ผมคงไม่จะไปคงอยู่จุดนู้นเหมือนเดิมครับโอเคครับ อย่าลืมออกไกลนะด้วยนะครับเพื่อนๆครับด้วยรักครับจากผมครับภัสร์พลเจียมพันทองสุดหล่อสายแว่นครับ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ พระไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจล้วนไม้ รักสมัคร คีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงลบไม่คลาด เอกราชจะมีให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ดีใจครับธงสวยครับวันนี้ อาบน้ำครับ น้ำนะครับ น้ำประปาสะอาดดื่มได้มั่นใจเต็มร้อยครับโย่เซนเซอร์นะครับ